ก้องครับ ตั้งแต่วันแรกแบบที่เปิดบ้านเข้ามาก็คือแบบ เหมือนในละครเลยครับเหมือนเหมือนเหมือนฝัน ฝันที่แบบไม่มีอยู่จริงก็คือแบบเหมือนมาอยู่ตรงหน้าเลยเราก็รู้สึกแบบว่าเอ่อหัวใจเราเต้นครับ ตั้งแต่วินาทีนั้นที่เขาก้าวขาเข้ามาเรา เราหยุดมองเขาไม่ได้เราเราเขามีเสน่ห์มากๆครับตั้งแต่รอยยิ้มดวงตา โดนโดนตกครับ
กิจเขียนจดหมายหาพี่บีมค่ะ เพราะว่า ก็ยังเป็นคนที่กิจแบบว่า สนใจมากที่สุดอยู่ใช่ครับ สิ่งที่ทำให้กิจแบบว่าอยาก คุยกับเขาผ่านน้องไวบี้ใช่ไหมครับก็น่าจะเป็นแบบ ความเป็นความเป็นผู้ใหญ่ของเขาเราพึ่งเขาได้ใช่
ก้องครับ ก็รู้สึกว่า วันที่เข้ามาตั้งแต่แรกที่ผมตามเข้ามาสามคนใช่ไหมครับ แล้วผมได้นั่งข้างกล้องอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าเออแบบได้สบตากัน แล้วก็โดนตัวนิดนึง แล้วผมก็รู้สึกแบบ แบบ feel spark อะไรอย่างเงี้ยครับ
ชิโน่เขียนจดหมายให้พี่ช้างครับผม ใช่อ่า Love at the First Sight ก็ตอนที่นั่งครับผมตอนที่ป้าแจ๋ว คุยอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ เห็นครับผมก็คิดว่าน่ารักดีแล้วเขาก็ดูเป็นคน friendly สนุกเฮฮา น่าจะแบบเข้ากับชิโน่ได้ดีครับ